ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ Channel Sammy Story นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปว่าหลังจากที่กลับมาใช้ Android นะคะ ได้มีโอกาสกลับมาใช้นะคะ สักประมาณเกือบเดือนนะคะว่าอัปเดตเป็นยังไงบ้างเนาะความรู้สึกที่มาใช้ Android นะคะ ก็คือแบบว่ามันเปิดโลกทัศน์ให้เราหลายอย่างมากนะคะ มีหลายอย่างที่แบบชอบแล้วก็มีข้อพิจารณาหรือข้อที่ไม่ชอบแค่นิดนึงเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าแบบคือมันใช้งานจริงๆ มันล้ำไปไกลกว่า iPhone หลายๆอย่างนะคะ ขนาดว่าเราลองกลับมาใช้รุ่นที่เป็นรุ่นเก่าเลยนะคะ เราจะอิงจาก Samsung Galaxy Note 10 นะคะ ที่ออกมาหลายปีมากๆนะคะ แต่มันยังมีฟังก์ชันที่แบบ เฮ้ยทำไม Apple ไม่มีแบบนี้นะคะ อย่างเช่น สแกนนิ้วใต้จอนะคะ แล้วก็มีสแกนใบหน้าในตัวมาให้ หน้าจอที่แบบว่าเป็นหน้าจอโค้งนะคะ สุดขอบสุดจอแบบนี้เลยนะคะ ขอบจอบางคือดีไซน์สวยมาก รวมถึงกล้องที่แบบว่าฝังมาให้แค่นิดเดียวนะคะ บริเวณหน้าจอประมาณนี้นะคะ สิ่งที่ชอบนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการทำงานด้านเอกสารนะคะ เพราะว่าเจ้าตัว Galaxy Note 10 เนี่ยสามารถที่จะจบการทำงานในตัวได้ เพราะว่าเขามี S Pen นะคะ สามารถที่จะแก้นะคะ เซ็นลายเซ็นเขียนโน้ตงานลงในนี้ได้เลยนะคะ เปิดไฟล์ PDF แล้วแปลงกลับมาเป็นรูปภาพได้ด้วยนะคะ อันนี้คือแบบ iPhone ไม่มีอ่ะ ถ้าเราทำในคอมเราก็ต้องไปหาเว็บที่แบบว่าที่อยู่ในตาม Google ซึ่งมันจะจำกัดว่าเราสามารถแปลงเอกสารได้ไม่กี่แผ่นเนาะ เวลาเรามีแบบเราทำงานขายของออนไลน์หรือทำงานออฟฟิศอะค่ะ มันจะต้องมีแบบว่าเปิดไฟล์ PDF แล้วแปลงเป็นรูปภาพส่งไปให้อีกคนนึงอะสามารถที่จะดูได้ง่ายๆ ซึ่งเราว้าวมากว่าเฮ้ยซัมซุงมันทำได้ เรานึกมาตลอดว่า iPhone จะเป็นอะไรที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารได้ง่ายกว่า Samsung ซึ่งพอได้ใช้จริงๆแล้วไม่เลย เขามี S Pen นะคะ แนะนำเลยนะ ใครที่แบบอยากลองมาใช้ Android เนาะลองทั้งทีก็ลองให้สุดเลยหารุ่นที่เป็นแบบ Galaxy Note รุ่นเก่า หรือรุ่นใหม่ที่เป็น S22 S23 Ultra ที่มีปากกามาให้เท่านั้น เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันได้ใช้มันจำเป็นนะคะ iPad คือแบบวางได้เลย พอมีปากกาใน Galaxy Note นะคะ สามารถที่จะแบบยืดหยุ่นการทำงานได้เยอะมากนะคะ ต่อมาในเรื่องของกล้องนะคะ แม้ว่าจะออกมาหลายปีแล้วนะ เขาก็ยังมีโหมด Portrait Video มาให้ ซึ่งจะบอกว่าเพิ่งได้ลองถ่ายกล้องหลัง คือใช้มาสักพักแล้วอะยังไม่ได้มีโอกาสได้ถ่ายโหมดนี้เลย แต่พอได้ลองถ่าย เฮ้ย มันทำได้สวยมาก การเบลอขอบ การตัดขอบของเขาคือแบบว่าพัฒนามาไกลกว่า iPhone อีก ซึ่ง iPhone เพิ่งมีนะคะ รุ่นแรกในโหมด Portrait Video เนี่ย ก็คือรุ่น 13 นะคะ iPhone 13 เป็นต้นมานะคะ แต่ Samsung ฝั่ง Android อะไรเงี้ยเขามีมาให้หลายปีมาก ซึ่งพอได้ลองใช้แล้วแบบชอบมากๆนะคะ ก็คือ skin tone สวยนะคะ แต่แบบขอติดนิดนึง นั่นก็คือ skin tone กล้องหน้าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ส่วนกล้องหลังคือไม่มีปัญหาโหมดวิดีโอคือทำได้ดีมากนะคะ แล้วก็มีโหมดกันสั่นนะคะ หรือว่า Super Steady เนาะ ซึ่งทาง iPhone เขาจะเรียกว่า Action Mode ซึ่งเพิ่งมีมาให้ใน iPhone 14 แต่ Samsung มีมาให้หลายปีแล้ว เราได้ลองถ่ายแล้วนะคะ คมชัดแล้วก็แบบว่านิ่งมากนะคะ ไม่ว่าเราจะวิ่งจะเดินเร็วๆนะคะ โหมดนี้คือถ่ายออกมาได้นิ่งมากนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว้าวว่าเฮ้ย มันออกมาหลายปีแล้วมันยังมีมาให้อ่ะทุกคนอีกอย่างนะคะ เขามีเลนส์ซูมมาให้นะคะ ได้ใช้ครบทุกระยะเลย ไม่ว่าผ่านมาหลายปีก็ยังสามารถที่จะซูมได้คมชัดอยู่เหมือนกันนะคะ และนี่ก็คือความประทับใจหลังจากใช้งานนะคะ ที่เราได้ใช้งานทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ส่วนในเรื่องของแอป ในเรื่องของความเร็วความเสถียรเรามองว่าไม่มีปัญหาเลยไม่ได้ต่างจาก iPhone แม้ขนาดว่าตัวนี้มีหน้าจอแค่ 60 เฮิร์ตซ์นะ แต่แบบว่ายังทำงานได้ลื่นไหลมาก ไม่มีความแบบปวดตาเหมือน iPhone อะพอเปลี่ยน iPhone แบบจาก 120 เฮิร์ตซ์มาใช้ 60 เฮิร์ตซ์มันจะรู้สึกได้ แต่ตัวนี้เราไม่รู้สึกเลยเนาะ เพราะว่าจอมันสวยจอมันลื่นมากนะคะ การดูหนังฟังเพลงจอใหญ่แบบนี้ถึง 6.8 นิ้วคือแบบ ดูได้สบายๆหายห่วงเลยนะคะทุกคน อีกเรื่องที่ชอบที่แบบไม่พูดไม่ได้นะคะ คือการใช้งานได้หลายแอปเนาะ ไม่ว่าจะเป็นดู Duo App การใช้ LINE ได้ถึง 2 บัญชี การใช้ Facebook ได้ถึง 2 แอปพร้อมกันนะคะ เปิด 2 บัญชีได้พร้อมกันไม่พอนะคะ ยังมีโฟลเดอร์ที่ปลอดภัย ซึ่งมันเหมือนจะแยกโทรศัพท์ของเราอีกเครื่องหนึ่งอะไปไว้ในนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกลเลอรี่การตั้งค่ากล้องข้อมูลต่างๆนะคะ ก็คือเป็นอีกบัญชีหนึ่งเลย แยกไปอยู่ในโฟลเดอร์ที่ปลอดภัยคือแบบ เฮ้ย มันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ แล้วมันไม่มีกระตุกไม่มีหน่วงเลยนะ คือใช้งานได้จริงๆนะคะ ใครที่แบบว่ามีการใช้งานที่หลากหลาย มีไลน์หลายบัญชี มีแบบต้องการใช้อะไรที่มีความเป็นส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะแยกข้อมูลทุกอย่างไปไว้ที่โฟลเดอร์ที่ปลอดภัยได้นะคะ ซึ่งใครจะเข้าก็ต้องใส่รหัสหรือสแกนใบหน้า ซึ่งเราสามารถที่จะตั้งขึ้นมาใหม่ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบ พอได้กลับมาใช้ Samsung อีกรอบหนึ่งคือเรื่องที่ว้าว อีกเรื่องหนึ่งแบบไม่พูดถึงไม่ได้ มันว้าวจริงๆนะคะทุกคน ก็คือการใช้งานหลายแอป มีทั้งแบบว่า Duo App ไม่พอ ยังมีโฟลเดอร์ที่ปลอดภัยมาให้อีก อันนี้คือชอบมากๆ ส่วนในเรื่องที่แบบว่ามันล้ำหน้ามากก็คือการเป็นที่ชาร์จแบตให้กับอุปกรณ์หรือ device อื่นๆนะคะ ที่มี Wireless Charge อันนี้ก็คือมีมาให้ดีมากๆ แต่ส่วนตัวเราไม่ค่อยได้ใช้นะ เรามี device อันไหนเราก็ชาร์จใครชาร์จมันอยู่แล้วนะคะ แต่ก็คือขอชื่นชมเขาว่ามันมีมาให้อ่ะ ขนาดมันออกมาหลายปีแล้วนะแก อีกเรื่องนะคะ ขอย้อนกลับไปเรื่องกล้องนิดนึงนะคะ นั่นก็คือกล้องหน้าของเขานะคะ มี auto focus ซึ่งเป็น auto focus ที่แบบว่าทำงานได้ดีมากอ่ะ มันโฟกัสเร็วกว่า iPhone ซึ่ง iPhone เราไปใกล้ๆอ่ะ มันจะดูออกเลยว่ามันยังเบลออยู่ แต่ Samsung คือหยิบไปใกล้ๆปุ๊บ auto focus คือทำงานนะคะ วิดีโอคือแบบ auto focus เร็วมาก แค่ไม่ชอบ skin tone รุ่นเนี้ย เพราะว่ามันอมเหลืองนะคะ แต่ที่ใครใช้แบบ รุ่นไหนที่ skin tone สวยนะคะ กล้องหน้าคุณก็อาจจะชอบก็ได้ ส่วนตัวเราคือวิดีโอกล้องหน้าเรายังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ภาพนิ่งอะไรเงี้ย พอรู้จุดแล้วมันก็ถ่ายออกมาได้ดีมากนะคะ ส่วนกล้องหลังคือมีโหมดมาให้ครบๆอยู่แล้วหายห่วง แถมยังถ่ายวิดีโอได้แบบ 4K 60 เฟรมนะคะ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะคะ อันนี้คือแบบฉ่ำมากๆ ต่อมานะคะ เป็นการใช้งานของแอปในเรื่องของแอป Google ก็แน่นอนว่าแบบมันเหมือนเกิดมาคู่กัน มันเหมือน co กันอยู่แล้ว พวก map พวกอะไรคือมันทำได้ดีกว่า iPhone มากๆนะคะ แอปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Gmail Google Calendar อะไรเงี้ย มีมาให้รองรับแบบดีมาก Google ปฏิทินอะไรเงี้ยนะคะ คือแบบใช้งานลื่นๆนะคะ และพวกแอปที่ไม่พูดถึงอีกไม่ได้นั่นก็คือแอปกล้องวงจรปิด ใครที่แบบว่าทำงานออฟฟิศหรือที่บ้านมีแอปกล้องวงจรปิดที่ต้องใช้อย่างเช่นวาตาชิอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่รู้เป็นไรนะ iPhone มันย้อนกล้องแบบดูกล้องย้อนหลังอะไม่ได้อะค่ะ ใครเป็นบ้างคอมเมนต์มาได้นะ ส่วนแอปใน Samsung หรือ Android ทุกรุ่นเลยมาสามารถที่จะดูกล้องย้อนหลังได้นะคะ อย่างตอนนี้เราใช้แอปกล้องวงจรปิดอยู่ 3 แอปนะคะ ซึ่งแบบสามารถที่จะย้อนได้เวลาเกิดเหตุนะดูได้แบบเรียลไทม์เลยเนาะ แล้วแต่ว่าแอปของกล้องของเราในที่นั้นๆว่าเราตั้งไว้ให้มันเก็บข้อมูลได้กี่วันนะคะ แต่มันดีตรงเนี้ยมันดูกล้องย้อนหลังได้ใน iPhone ไม่มีนะ ใน iPhone ดูได้เฉพาะแบบเรียลไทม์ก็คือดูได้เฉพาะตอนนี้เท่านั้นแบบดูได้สดๆนะคะ แต่ตัวนี้คือแอปกล้องวงจรปิดดูได้ย้อนหลังนี่ก็เป็นสิ่งที่แบบกลับมาใช้ Samsung แล้วแบบชอบมากนะคะ เครื่องคิดเลขนาฬิกาปลุกอะไรเงี้ย เสียงการแจ้งเตือน wallpaper อะไรเงี้ยมีมาให้ครบและสามารถที่จะใช้งานได้หลากหลายมาก Always on Display ก็มีมาให้นะคะ แม้ผ่านมาหลายปีแล้วเป็น Always on Display ที่แบบไม่ได้ดูดกลืนกินแบตอะไรขนาดนั้นนะคะ ส่วนเรื่อง 5G เราไม่รู้นะ เพราะว่ารุ่นที่เราใช้อยู่เป็น 4G นะคะ การรับสัญญาณ Wi-Fi อะไรเงี้ยก็ดีปกตินะคะ เสียงลำโพงคือดังมาก ดูหนังฟังเพลงคือแบบฟินสุดๆจุใจ แถม Samsung ยังใช้ร่วมกับ AirPods 3 ของเราได้ด้วยนะ คือดีตรงนี้แหละ ไม่ต้องแบบมาโหลดแอป Third Party อะไรมา adapt กับ AirPods คือสามารถที่จะแบบเชื่อมต่อแล้วก็ใช้ได้เลย เปิดบลูทูธเชื่อมต่อ AirPods ได้เลย อีกเรื่องที่แบบเขามีมาให้นานแล้วมันยังจำเป็นจนถึงทุกวันนี้ก็คือ USB Type C นะคะ ใครที่แบบว่าใช้โทรศัพท์แล้วได้ใช้ USB Type C แน่นอนว่าทุกคนจะติดใจนะคะ Samsung ฝั่ง Android คือเขามีมาให้นานแล้วเนี่ย ต่อไมค์ต่ออะไรได้แบบง่ายดายมากๆ ส่งข้อมูลได้แบบง่ายๆได้ง่ายง่ายดายสุดๆนะคะ เรื่องสุดท้ายที่จะพูดถึงนั่นก็คือ Samsung DeX นะคะ หรือว่าการส่งหน้าจอออกไปยัง Windows คือแบบแค่ไปออฟฟิศปุ๊บมันเชื่อมกันแล้วอะคือเราเปิดไว้ว่าให้มันเชื่อมการแจ้งเตือนในโทรศัพท์ Samsung ของเราจะเด้งเข้าไปใน เดสก์ท็อปของ Windows ของเราเลย คือแบบเฮ้ยอึ้งอะเราสามารถที่จะโชว์หน้าจอเข้าหน้าจอคอมได้แบบเรียลไทม์เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบอึ้งมาก Samsung DeX ของเขานะคะ เป็นประสิทธิภาพมาก เปิดหนังในนี้ไปแสดงบนจอคอมได้เลยนะคะ ง่ายดายมากนะคะ ยิ่งถ้าใช้ฝั่ง Windows PC นะคะ เชื่อมกับตัวนี้คือแบบไร้รอยต่อมากนะคะ ง่ายสุดๆไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลที่เราชอบ ข้อพิจารณาอีกอย่างก็คือ การส่งรูปนะคะ เราไม่แน่ใจว่าสามารถที่จะเชื่อมกับ iPhone หรือส่งรูปส่งวิดีโอที่เราอัดคลิปได้โดยวิธีไหน อันนี้ก็เป็นข้อติดใจนิดๆเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะคะทั้งหมดทั้งมวลคือชอบมากนะคะ หลังจากที่กลับมาใช้ซัมซุงรอบนี้นะคะ แล้วก็จะใช้ต่อๆไปคือแบบไม่อยากขายแล้วอะถึงแม้จะเป็นเครื่องมือ2คือแบบคุณภาพออกมาหลายปีแล้วแกดูดิ ยังใช้ดีอยู่เลยนะคะ ทุกคนคือแบบตื่นเต้นเอาเป็นว่าชอบมากนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ ทุกคนบ๊ายบายนะคะ ใครอยากแบบให้เรารีวิวเกี่ยวกับ Samsung นะคะ รุ่นเก่าเรื่องไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย